สวัสดีค่ะ บีนะคะก็พบกันคลาสที่สองก็คือ Sales and Leadership ถ้ามันเพิ่งจบสัมมนาไฟยังท่วมอยู่เลย สิ่งที่ได้จากที่นี่อ่ะมันบียังใช้คำเดิมว่ามันประเมินมูลค่าไม่ได้ คือร้อยความรู้สู่ล้านของฝันความฝันของพี่เจี๊ยบกับพี่หนูเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ บีเชื่อมั่นเหลือเกินว่าที่เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ทำให้ หลายคนที่เข้ามาสมาชิกที่เนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วอย่างสวยงามด้วย มันเปลี่ยนตั้งแต่สมอง สมองคือเปลี่ยนหมดเลยทัศนคติทุกสิ่งอย่างบูปรินทางการเงิน การเข้าใจของการทำการตลาดที่สวยงาม การเข้าใจการทำตลาดแบบยั่งยืนและจริง ๆ คือของแท้แล้วแบบจับต้องได้ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ มันเปลี่ยนถึงขั้นตอนที่เราจะได้เรียนรู้กับการใช้ชีวิตจริง ๆ ว่าการทำตลาด การทำการตลาดที่ถูกวิธี แล้วก็ได้ผลที่ยั่งยืนเนี่ยมันเป็นการ keep connection มีมิตรภาพ แล้วก็รักษาฐานลูกค้าแบบไหน บีมีความรู้สึกแบบปลาบปลื้มแล้วก็แบบประทับใจที่สุด มันเป็นคอร์สที่แบบส่งต่อนะคะ เป็นทั้งบันไดเป็นทั้งผ่านตั้งแต่บันไดนะคะสะพานจนถึงขั้นลิฟต์ทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยออกไปต้องเป็นคนที่สุดยอดและยอดเยี่ยมที่สุดในแบบฉบับของเรา ต้องขอบคุณที่นี่มากๆค่ะ